สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ Nissan March Eco Car ยอดนิยมนะครับตัวนี้เป็น Nissan March ปี12รุ่นท็อปนะครับ มาดูกัน ไฟใสๆหมอกสวยๆนะครับตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กไซสปอร์ต เป็นงานดูลาย ทันสมัยมากนะครับตัวนี้ออปชั่นครบลองมาดูรอบๆคันกัน มือเปิดนะครับตัวนี้เป็นมือเปิดพร้อมกุญแจ อัจฉริยะนะครับ เรามาดูด้านอื่นกันบ้าง เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกัน ตัวนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุด นะครับ กล้องถอยหลัง เป็นไง สวยๆนะครับตัวนี้เป็นสีม่วงดำนะครับ นะครับ วนดูกันวนดูกันไฟเบรกสปอยเลอร์ มาพร้อมนะครับ ตัวนี้เติมน้ำมัน E20 ได้นะครับ ดูรอบคันกันเนาะ มาดูมุมนี้กันสวยๆ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ มาครับมาดูภายในกัน ตอนนี้ดูรีโมทก่อนเนาะ อันนี้เป็นรีโมท อัจฉริยะนะครับ สะดวกสบายนะครับตัวนี้เป็น push start นะครับ มาดูกันเบาะหนังภายในหรูๆแบบมินิคูเปอร์เลย กระจก นะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าไฟตัดหมอกมีเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานนะครับ รถมีระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าและเบรก ABS นะครับมีแอร์ดิจิตอล จอแอร์ดิจิตอลมาครบเลย ตัวนี้ท็อปเลยนะครับ push start นะครับตัวนี้ มีล็อกเบรกให้เรียบร้อย ตัวนี้ออปชั่นเต็มเลยนะครับ ให้ดูเบาะหนังกันเนาะ ภายในใหม่ๆ สภาพสวยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารหลังกันนะครับ เรามาดูห้องโดยสารหลังกันนะครับ ภายในก็ยังเหมือนเดิมเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบมินิคูเปอร์เนาะ กระจก ไฟฟ้า4บานนะครับ เบาะหลังปรับแยก 60-40 เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูข้างหลังกันนะครับ ตัวนี้มีถาดวางของ นะครับถาดวางสัมภาระ เบาะปรับยังไงมาปรับกันดึงตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมีที่ให้ดึงนะ พับได้นะครับ ขออนุญาตกดให้ดูนะ พับได้นะครับเอาของลงได้เนาะ จะพับแบบนี้ได้เลย กว้างๆขนของสบาย งั้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เรามาดูห้องเครื่องของ Nissan March คันนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเครื่อง 1,200 นะครับระบบเบรก ABS เครื่องเดินนิ่งๆเลยภายในใหม่ๆ เป็นไง สวยๆเลยครับ คันนี้พร้อมใช้มากใช้ดีประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่อง 1,200 ซีซีเติม E20 ได้นะครับ ใช้ประหยัดกันไปเลย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เรามีทั้งช่อง YouTube และมีแฟนเพจนะครับ ยังไงสงสัยข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้เลย นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ